โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูมินิกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่ในหน่วยแรกรับประทับใจค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ข้อตกลงภายในห้องเรียนค่ะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะต้องอยู่กับเพื่อนๆมากมายหลายคนเลยค่ะ แล้วก็รวมทั้งคุณครูด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีข้อตกลงภายในห้องเรียนของเรากันค่ะ ข้อตกลงภายในห้องเรียนของเรานะคะ 1. เชื่อฟังคุณครู 2. ตั้งใจเรียน 3. ไม่ลักขโมย 4. รู้จักให้อภัย 5. มีความสามัคคี 6. พูดจาไพเราะค่ะ และ 7. มีสมาธิในการเรียนค่ะเด็กๆ ทั้งหมด 7 ข้อนี้นะคะ ก็คือข้อตกลงภายในห้องเรียนของเราค่ะเด็กๆ มีใครทำกันได้บ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคนทำกันได้ใช่ไหมคะ ใบงานของเราในวันนี้นะคะ คุณครูมิ้นนะคะ ให้เด็กๆ บอกข้อตกลงภายในห้องเรียนของเรา ที่เด็กๆจำได้ค่ะ มาคนละ 2 ข้อด้วยกันค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ อัดคลิปวิดีโอ แล้วส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมิ้นขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย